ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 1 มกราคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาครับเช้าวันพุธ การพบกันระหว่างเจ้าบ้านพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันวันนี้เปิดบ้าน Talking Stick Resort Arena 9 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยต้อนรับการมาเยือนของเจ้าหมีดุเมมฟิสกริซลี่ครับ โดยโค้ชของเจ้าบ้านฟินิกซ์ซันเป็นไมค์บูเดนโฮเซอร์ครับวันนี้จะได้ดวลกับเทเลอร์เยนกินส์โค้ชของเจ้าหมีเมมฟิส โดยผลงานเกมล่าสุดของฟินิกซ์ซันครับแพ้มา 2 เกมรวด เกมล่าสุดบุกไปเยือนทางด้านสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์แล้วก็แพ้ไปแบบน่าเสียดายครับ 105-109 ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็น KD ครับเควินดูแรนต์31 แต้ม 6 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอครับแบรดลีย์บิล 28 แต้ม 5 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์การดาวรุ่งอย่างแรนดันครับ 15 แต้ม 4 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์สุดท้ายฟินิกซ์ซันแพ้แบบน่าเสียดาย ส่วนเมมฟิสกริซลี่ครับในเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ทีมอันดับหนึ่งในสายตะวันตกครับ แล้วก็แพ้ไปค่อนข้างขาดลอยหมดรูปครับ 106-130 ในเกมที่ไม่มีจาโมแรนครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นเจ้าก้ามปูเดสมอนด์เบนครับ 22 แต้ม 9 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์เสริมด้วยเซนเตอร์สำรองครับเจฮัฟครับ 17 แต้ม 1 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์ส่วนลุคเคนนาดมี 16 แต้ม 5 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์สุดท้ายเมมฟิสกริซลี่ครับก็สู้ไม่ได้ในเกมนี้ครับแพ้แบบขาดลอย ไปเช็ครายชื่อผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมครับจากเว็บไซต์ต่างประเทศส่งมาแล้วครับพอยการ์ดฝั่งเจ้าบ้านเป็นไทอูสโจนครับวันนี้จะได้ดวลกับสกอตตี้พิพเพนจูเนียร์ตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีครับแต่ส่วนตัวชอบการเล่นของสกอตตี้พิพเพนมากกว่า ไปกันต่อที่ตำแหน่งชูติ้งการ์ดครับฝั่งฟินิกซ์ซันเป็นเดวินบูเกอร์ครับสถานะเป็น day to day ต้องเช็ควันต่อวันครับจะได้ดวลกับเจ้าก้ามปูเดสมอนด์เบนตำแหน่งนี้ถ้าบูเกอร์ได้ลงสนามก็เรียกได้ว่ากินขาดครับ ส่วน small forward ครับแบรดลีย์บิลครับจะได้ดวลกับเจเลนเวลส์ช่วงหลังแบรดลีย์บิลก็ฟอร์มตกลงไปมากครับแต่ชื่อชั้นยังไงก็ดูดีกว่าเจเลนเวลส์ power forward วันนี้ครับฟินิกซ์ซันยังคงเป็นมัจจุราชร่างเทพเควินดูแรนต์จะได้ดวลกับจอห์นคอนชาลงสนามมาเป็นตัวจริงในเกมนี้ครับตำแหน่งนี้ฟินิกซ์ซันถือว่ากินขาด ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับจะไม่มีเจอซูปเนอร์กิชครับเป็นหน้าที่ของเมสันพัมบลีจะได้ดวลกับจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ครับก็น่าจะเป็นตำแหน่งเดียวในวันนี้ครับที่ทางด้านเมมฟิสทีมเยือนครับดูดีกว่าเจ้าบ้านอย่างฟินิกซ์ซัน ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านครับเดวินบุ๊กเกอร์ต้องเช็ควันต่อวันอย่างที่ผมได้บอกไปครับแต่ก็มีโอกาสได้ลงสนาม 50-50 ครับ ส่วนเจซูฟเนอร์กิชครับถูกแบนนะฮะจากการที่มีปัญหากับผู้เล่นของดัลลัสแมฟริกครับ ก็ถูกแบนไปหลายเกมน่าจะกลับมาในปีหน้า ส่วนเมมฟิสครับมีจาโมแรนกับมาคัสสมาร์ทครับกลับมาในปีหน้าทั้งคู่ครับจากอาการบาดเจ็บ ฟินิกซ์ซันครับ lineup นี้ประกอบไปด้วยไทอุสโจนเดวินบูเกอร์แบรดลีย์บิลเควินดูแรนต์และเมสันพัมบลี ส่วนทางด้านเมมฟิสกริซลี่ครับมีดูประกอบไปด้วยสกอตตี้พิพเพนจูเนียร์เดสมอนด์เบนเจเลนเวลส์จอห์นคอนชาจาเรนแจ็กสันจูเนียร์โดยฟินิกซ์ซันชนะ 15 แพ้ 16 เกมรั้งอันดับ 11 ในสายตะวันตก ส่วนเมมฟิสกริซลี่ครับอยู่ในอันดับ 2 ของสายตะวันตก ชนะ 22 เกมแพ้ไป 11 เกมครับซีซั่นนี้ถือว่าออกสตาร์ทได้ดีครับ Key MATCHUP ในวันนี้แน่นอนครับเป็นการดวลกันระหว่างมัจจุราชร่างเทพ KD ครับเควินดูแรนต์จะได้ดวลกับจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ครับนี่ก็เป็นเจ้าพ่อเกมรับอีกหนึ่งคนครับ โดย KD เควินดูแรนต์ซีซั่นนี้ 27.7 แต้มต่อเกมถือว่าสูงเหมือนเดิมครับเปอร์เซ็นต์ field goal 51 ส่วนจาเรนแจ็กสันจูเนียร์อยู่ที่ 21.6 แต้มต่อเกม ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับฟินิกซ์ซันต้องมาเล่นในเกมที่ต้องบังคับชนะเท่านั้นในเกมนี้ครับเนื่องจาก 5 เกมหลังสุดฟอร์มไม่ดีครับการได้เดวินบุ๊กเกอร์กลับมาในเกมนี้ก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งทำให้ฟินิกซ์ซันมีองค์ประกอบที่สู้กับทุกทีมได้ครับเพราะมีมือสกอร์อยู่หลายคนครับส่วนเมมฟิสกริซลี่เองครับขาดจาโมแรนความหลากหลายในเกมรุกก็ลดถอยลงไปมากวันนี้พระอาทิตย์ฉายแสงในบ้านน่าจะชนะเกิน 5 แต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ